เส้นเจอจะนี่บ้านเราก็ออกเบอร์เป็นรัดกัน ออกเป็นรัดเออ ถ้าใจเคยเจอ โต๊ะกะโต๊ะออกหลังที่ออกกลางก้าวกลางก้าวเต้า ช้างเรดหัวอะไรแบบนั้นออกสามตัวเหมือนกันเอออย่างที่ห้ามเหมือนกันเนี่ย ช้างลิงช้างเนี่ยห้ามหรือรอดลิงห้ามช้างนะอ้าว กลางก้าวกลางก้าวแอบอย่างที่ กูจวนมากูแต่งโต๊ะแต่ว่า เออจวนมากูแต่งลอยลอยเออ โยป่าจ้าอมลูกยาโรงอาพวกกูเจอจะนี่ ออกกันเลยออกคาบเปลี่ยนเหมือน เส้นออกเป็นคาบมองแล้วมาโรไหมโยป่าจ้าอมลูกยาโรงอาพวกจะนี่นะจะนี่ปลื้อคาบ แม่นาคนั้นก็โยป่าจ้าอมลูกยาโรงอาพวกแม่นาคประกระดงเออ โรงอาพวกว่าเรือพี่มากกา เห็นออกเป็นคาบมองเลยกันมาก้าแต่ไม่ใช่คาบ อ๋อเออจริง ปักเล่นกันในเบอร์ก็กว่าบ้าน มันจะออกแปลกๆแกอยู่อ๋อเออ เล่นไม่ได้แล้วนี่ นี่กูไม่แล้วยาบ้ายาเบ็ดยึดมัดไม่กล้าแล้วกู มึงเออลั่นเบากูมไปแล้วใช่ โยผู้แคทรังจับติด เออนายจับติดไปยาบ้าไปใกล้รัง นายจับเออยืนนับวันตูเทโคควายทิกเวนเอกนายเต้นรังว่าโดนาย โลกัวเต้นแล้วเรื่องว่าโดนาย โลกัวเต้นแล้ว ว่างี้เตี้ยงเหยียดผมนายมัดประพล ดีกว่าเพี้ยไปปกติ อบต อบตเออแกช่วยเป่าไง ฉันเติบนะอ๋อแกรู้จักเปผู้กับผู้คุมเรือนจำแกรู้จักเป ผู้คุมร่างเออ อบตดีโจรู้จักเปนี่งอก ผู้คุมร่างเออมึงอีกก้าวมาร่างกูแกกว่าไง แต่อันนี้ก้าวไปแล้วทำไมดีไงก็ยิกออกกว่านี้ หนังตรงนี้นู่นเราพลัดกันนอนป้อนกันหนังก็วะพลัดกันนอนป้อนกันหนังเออ นะเพื่อหลังตีมันวะ การพลัดเวียนกันอ่า ใครนอนคอนะกูเออ ปนนี้นับหนึ่งถึงสิบเคยนับลงสิบนอนคอกันอ่าได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ กูนอนคอนะลองไงลอง ลอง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  อันนี้จริงแล้วเอาหนึ่งสองสามสี่สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ ลองแล้วแอนลองแล้ว เอาแต่นี่เอาจริงแล้วจะมันลองกี่คนเอ็นเวลามึงยิงบากูเป็นเจ้ามึงมึงลองตั้งไหนน้อย เอาเริ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ลองทิ้งก่อน แต่นี่เอาจริงแล้วเอาเราจริงกี่คน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกเจ็ดแปดเก้าสิบ นอนแล้วเดี๋ยวที่ ไอ้ไรวะเอาเลยไรวะเปลือ นับที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเจ็ดแปด
ยากาดีที่สุดเออเกิดเป็นเป็นยากานี่ดีที่สุด มันไม่มีศัตรู แล้วเวลาแห้งก็จุดนั่น คิดแลกันเลย พูดได้ไม่คิดเลยเหรอเจ้า ยากามันไม่มีศัตรูแล้วเราวะปะ มกโชน ไม่ใช่ศัตรูยากา แล้วมึงกูศัตรูหรือสิ รอบกระดาเยอะ มันพูดอยู่พนันอย่าไปเตื้ออาจารย์นี้เด็กบาเด็กกระดุน ไม่บาเพื่อ ทำใจได้ของเคยหลักเป็น ผ้าอนามัยของน้องพี่เปียกเอาไปไหนที่ตั้งสองกล่องแล้วมันป้าว่าใจนอนกลางคืน ใส่ผ้าหน้าไม้กันหรือผู้ชายนอนกลางคืนผู้ชายได้ใส่ผ้าหน้าไม้ เบอร์กูนอนไม่หลับ แล้วนอนไม่หลับเป็นต้องใส่ผ้าหน้าไม้เห็นโทรทัศน์มันประกาศ ประกาศเพื่อมันว่าใช้ลอรีเอกหลับสบายตลอดคืน เห็นมึงไม่กินก็ไปจักจ้องกลองหลายบาทหลวง ตั้มใจตั้มไรแล้วเบลอไล่จริง พี่เปียกนี่เหรอเออ อันวันนี้มาใจมันติปั๊มไปต่อยเอาเด็กปั๊มไปต่อยก็ใจก็ตะมานทุจริตหน้าที่มึงไม่รู้อย่าแลกก็คนเราตาไม่รู้จริงอย่าพูด แล้วไปต่อยก็ใจเอาเด็กปั๊มว่ามันน่าว่ากูกระดุนล่ะ มันน่าว่ามึงกระดุนเออพอกูลงจกยืนกุญแจให้มันว่าผีเต็มไหมผี ฮะว่ากูไม่เต็มกูต่อยอยู่เลย คนเราอย่าดูทุกคน ก็แรกอย่างเต็มตั้งย่อใจใจนะ ตั้มตั้มเต้า จะใจอายุจะป้าแหละไปปอนก็ไม่ไป มาเกี่ยวกับกู ได้รำการ ตุกกันแล้วต่อยเอาเปือน เบลอโยก็ให้เปียกแล้วก็มามาตั้งแต่แม่มันแม่ก็อย่าแม่เปียก บ้าเปลือลูกโยหมายเก้าแม่เปียกแต่เด็กปลูกงอสิบไรพองอจุกเต็มต้นลงทุนเจออ้วนไปล้อมชวนงอเจอกัดเจออ้วนไปล้อม เอาไปดักพอมเงินในชวนงอแกล้อมอ้วน ไอ้นั่นบ่ประกาศโทรทัศน์พยากรณ์มันมันมันประกาศ ไม่จัดเองพยากรณ์ร้อยพยากรณ์อากาศ แม่กูกลัวแล้วได้เจออ้วนมาล้อมชวนงอเพราะไร มันแรงไม่จัดแรงเปลือ มันว่าในเขตพื้นที่ภาคใต้ช่วงนี้ฝนตกเป็นค้างคาว แม่ว่าหมดแล้วเนี่ยเด้อปีนี้หอกูไม่ปากใกล้ กันก้นต้องเป็นค้างคาวเรียบร้อยแล้ว จ้องหมื่นว่าลงทุนเจออ้วนเอาไปดักเออ พออยู่ไม่กี่วันลงทุนเจอกรง เอาไปน้อยดาวกรงไอ้บ่ประกาศพยากรณ์อากาศเหรือนั่นแหละ พูดไม่ชัดเพ่ ประกาศแล้วเออแม่กูเจอกรงเลยประกาศเพื่อ
ช่วงนี้คลื่นลมในทะเลอันดามันและทะเลอ่าวไทยมาเป็นละลอกละลอก
แม้ว่ากลางข้าวเพิ่งพ้นระรอกมาแล้วแล้วเออ ลงทุนเจอกรงเลย ดักสามวันได้ช่องตีกัว ไอ้ร้อยแมงปลัด โยปะนั้น บาต่างบ้าน
พี่เปียกนี่ก็เป็นแบบ
แปดเก้า สิบอ่ะ แล้วใจสิบโยแต่เตะมึงนะก็มึงใจดุมนะสิบน้อย ผมบอกเลยว่าเจอรุ่นอย่างสิบนะ เอาคนที่ จ้าจ้ากันน้อง หนึ่งสอง สิบ อ่ะอย่าจิ้มเลย สามอะไรก็สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนอนแล้วโหลพี่อะไรกูกันนี่
เออ นี่ลูกนะวันนี้เธอได้เข้ามาค่ะพอแต่เช้าลูกเจ้าวารี เธอนี่เป็นเจ้าในเอ่อเป็นผู้ชายในครับผู้หญิง พอซ่อนในเธอ ทำตัวเป็นกระเทย ให้เธอทำตัวเป็นกระเทยระยะสามเดือนเธอเป็นผู้หญิงได้เหมือนเพียบ
ก็เป็นความกรุณาของหลวงพ่อละจ๊ะ วารีจะต้องจัดการ ไปนำเอาสิ่งดีๆมาสู่ประชาชนนี้ได้
เออ เพราะเตรียมโยใต้เบาๆเข้าวัดนี่ลูกต้องมีศิษย์วัดที่ช่วยๆเพื่อรอให้เด็กใจเข้ามาซึมซับเอาธรรมะ อันเป็นความคิดที่ดีของตาฤาษีนวดกดเออ โชคดีเลยในสิ่งที่กระทำ สวัสดีกับท่านอาจารย์นมัสการนายพูนแก้ว น้ำปั่นเปลือยเราอาจารย์เลยนี่ มาอยู่ในวัดนี้สร้างคุณงามความดีกันลูก พระตันซ่อนไปเร็วจะเป็นลูกกำพระตีเตียงแตก
ค่ะ พระท่านว่าชั่วดีนี่อยู่ที่การกระทำ
อ่าทุกลูกชั่วดีอยู่ที่การกระทำ สูงต่ำขึ้นอยู่กับนายมือควัด ไอ้ปี้เนี่ยได้แลกเหลืองบาเนี่ยตานัด
พี่เปียกทำตัวอายเด็กบ้างไหมคะ
แล้วกูบัดซี่ไร
พูดเรื่องอะไรอะสูงต่ำอะไรอะ
มันแรง เรื่องไอ้โล
ไฮโลนี่มันคืออะไรอะพี่เปียก
ใกล้ๆครับโอวันตินนะนะ จะจ้องกินแร่ตะแก้วนะอีเบอร์ ใส่แรกแบบนั้นนะครับน้อง โย่ปลื้มที่ไม่รู้จักไอ้โล ก็ไม่ได้บาเหมือนมึงก็ว่าชั่วดีอยู่ที่การกระทำ สูงต่ำนี่อยู่ที่ใจเราคิดมาแน่ไม่หลังที่ใจเราคิดว่าสูงว่าขึ้นต่ำก็ลุย ไปเอาแน่นอนเลยกับการพนันไอ้โลนี่มันมาเทไหม เนี่ยมันแลกอยู่ปะนั้น ไอ้เปียกนี่เมื่อก่อนเคยรวยลูกแต่ตอนนี้ลมละลาย
พี่เปียกเคยร่ำรวยเลยครับคุณแก้ว
กลับรวยนี่วังนี้ลมละลายแล้วเพราะเล่นการพนันคนเราจึงรวยแต่ไรกันถ้าไม่รู้จักกดออมไม่รู้จักเก็บไม่รู้จักความพอดีการลำบากต้องทำได้จากเป็น ปลาตันซ่อนไว้แล้วลูกนะ
ค่ะหลวงพ่อ
เกิดเป็นคนที่เราอย่าเย้ยมันเกินตัว เกิดเป็นคนลูกเออตื่นลองเปรียบเทียบเลยแต่ลูกว่าระหว่างต้นไม้ใหญ่กับหญ้าคานี่อะไรดีวะ ต้นไม้ใหญ่กับหญ้าคานี่ต้นไม้ใหญ่ลำบากกว่าหญ้าคา
ทำไมเลยจ๊ะ
เมื่อยามเจอมรสุมพายุปัดป่าต้นไม้ใหญ่แค่ไหนก็ตามแต่ตานแรงลมไม่อยู่มันต้องหักต้องโกนต้องลม แต่ถ้าเราทำตัวแบบหญ้าคาดีที่สุดเวลาลมพัดหญ้าคามันปลิวไปตามลมเรียบไปกับพื้นพอถึงเวลาลมเงียบมันก็ตกขึ้นมาเดิม จริงอาจารย์ยัง
พี่เปียกนี่เหรอ
เออ อันวันนี้มาใจมันติปั๊มไปต่อยเอาเด็กปั๊มไปต่อยก็ใจก็ตะมานทุจริตหน้าที่มึงไม่รู้อย่าแลกก็คนเราตาไม่รู้จริงอย่าพูด แล้วไปต่อยก็ใจอะเด็กปั๊มว่ามันน่าว่ากูก็กาดุนล่ะ มันน่าว่ามึงกาดุนเออพอกูลงจกยืนกุญแจให้มันว่า
ผีเต็มไหมผี
ถ้าว่ากูไม่เต็มกูต่อยอยู่เลย คนเราอย่าดูทุกคน ก็แรกอย่างเต็มตั้งย่อใจใจนะ ต่ำต่ำเต้า จะใจอายุตาป้าแหละไปอะปอนก็ไม่ไป มาเกี่ยวกับกู ได้รำการ ตุกกันแล้วต่อยเอาเปือน เบลอโยก็ให้เปียกแล้วก็มามาตั้งแต่แม่มันแม่ก็อะแม่เปียก บ้าเปลือลูกโยหมายเก้าแม่เปียกแต่เด็กปลูกหอสิบไร่พอหอจุกเต็มต้นลงทุนเจออ้วนไปล้อมชวนหอเจอกัดเจออ้วนไปล้อม เอาไปดักปอมเงินในชวนหอแกล้อมอ้วน ไอ้นั่นบ่ประกาศโทรทัศน์พยากรณ์มันมันมันประกาศ ไม่จัดเองพยากรณ์ร้อยพยากรณ์อากาศ แม่กูกลัวแล้วได้เจออ้วนมาล้อมต้นหอมร้อย มันแรงไม่จัดแรงเปลือ
มันว่าในเขตพื้นที่ภาคใต้ช่วงนี้ฝนตกเป็นค้างคาว
แม่ว่าหมดแล้วเนี่ยเด้อปีนี้หอกูไม่ประกาย กันก้นต้องเป็นกลางข้าวเรียบร้อยแล้ว จ้องหมื่นว่าลงทุนเจออ้วนเอาไปดักเออ พออยู่ไม่กี่วันลงทุนเจอกลง เอาไปน้อยดาวกลงไอ้บ่ประกาศพยากรณ์อากาศเหรือนั่นแหละ พูดไม่ชัดเพ่ ประกาศแล้วเออแม่กูเจอกลงเลยประกาศเพื่อ
ช่วงนี้คลื่นลมในทะเลอันดามันและทะเลอ่าวไทยมาเป็นละลอกละลอก
แม้ว่ากลางข้าวเพิ่งพ้นดารอกมาแล้วแล้วเออ ลงทุนเจอกรงเลย ดักสามวันได้จ้องตีกัว ไอ้ร้อยแมงปลัด โยปะนั้น บาต่างบ้าน พี่เปียกนี่ก็เป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยกับบาหมดลูกมันก็บาลูกมันอายุแปดขวบไปโรงเรียนไปตะวาดครูครูตีแกตาย ทำไมอะนายปุ่นแก้วไปหาไปอยู่โรงเรียนครูตามมาทำไมเตอไม่ทำกันบ้าน มันว่าปลื้อก็มันว่าไม่มีอารมณ์ แล้วไปพูดแบบนั้นได้ปลื้อกับครูอ่ะ ไม่นั่นโทษเด็กไม่ได้มันได้ยินเมียเล่นกับครู ครูลบมาจากเล่นมวยแพ้เมียว่าพี่เปียกคืนนี้ทำการบ้านมั้งกลัวไม่มีอารมณ์ ถึงลงจำแล้ว อย่าไปทำให้เด็กมันได้ยินบ้าได้เป็น คนเราแม่เอ้ยแม่ทำไรกับเมียเนี่ยกับเมียนี่วาดวาดเมียจนลูกได้ยินลูกจำกูไม่ใช่เหมือนมึงหรอกแกว่าออกเลยยังรักเมียแต่เออ แกว่าป้อมตรงที่เลยอย่างโรแมนติก ใครอะไอ้ปุ่นแก้ว เมื่อวันสงกรานต์คือนั่นจำได้เลยปุ่นแก้วก็ตามเทียนนั่งกินข้าวกับเมียสองคนแกหน้าบ้านตามเทียนเรียมกินข้าวแกอีตาอย่างโรแมนติกโรแมนติกเปรตก็ว่ากู โจกอะไรกันยิบนะดมกินมายิบกินเปลือ มันไม่ใช่
ให้เจอไรวะ
มึงนี่เคยดีเท่อ่าน้องเบ้า
เปรีย
มึงเคยกินกล้วยไหมกล้วย
หอกเลยเคยกินเคยกินเคยกิน
ฮะ กล้วยได้แต่ว่าลูกยาวๆฮะแต่วิยาทิพย์เจอไกลๆครูฮะกล้วยแต่ลูกยาวๆก็เรียกกล้วยอ้อมมาได้กล้วยอ้อมมาได้กล้วยอ้อมจอมจนอ้อมจอมจน ไม่ใช่ มึงรู้จักหูไหม
โอ้รู้จักรู้จัก
หูไอ้ได้แต่ยาวๆไล่ๆพอเราไปโลกกอบกลางดึกมันยิกก็อยากอูบลองอะไรอูบลองอะไรอูบลองบออูบลองเออ กูตีใส่ปลองเดี๋ยวเปรตเปรต
ให้เจอไรวะ
คือจะมีความหมายนี่มึงเคยกว้างไม้คำปังเพยโบราณที่กล่าวว่าคนที่ดีใจจนเกินเหตุเขาว่าดีใจมันกินกาได้
ได้กับจิงรีด
ได้กับจิง ได้กันปลื้อ คำโบราณเขาว่ามีเฮิรนนับเป็นน้อง
มีน้องนะเป็นคุย
โอ้โห ไม่ได้ยินเลยครู คนแต่ทำความดีอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของผู้อื่นเขาเรียกว่าปิดอะไรลังปลา
ปิดตาหลักสอน
อืมหยัดแหม่มพี่โลกตายโอ่งเลย
ให้เจอไรวะ ฉันบอกให้จัดจนเจอเพื่อน
คือเจอกูเจอแบบวรรณกรรมละครไทย ละครพื้นบ้านไทยมึงเคยอะไรไหมละครไทยที่ว่ามีจระเข้จระเข้
อ๋อจระเข้นี่คือจาละวันจาละวันนี่คือได้ได้กับหนังเริ่มไรวันหนังเริ่มไรวันเป็นคนจังหวัดพิจิตรอันนี้ได้กับจาละวัน
อันนี้แก่ๆก็แล้วแก่ๆก็แล้วชาละวันนั่งเรื่องนั้นก็เรื่องไกลไรไกลไรไกลไรไกลคลันไกลคลันข้าวสมุทรสงครามออกเพชรบุรีโอ้ พอมึงกำกับเพื่อนั่งเรื่องไกลครัน แต่งใต้ห้อง คือเจอนั่งนี่มึงนึกไอ้ดีแต่เจอกวน มึงเคยเล่ไหมติดปล่อยเอกตัวดำๆมันฮะ ที่เป็นเจ้าอ่อน
ห่อเจ้าหอได้กำลังรจนา รจนาลูกเจ้าสาวตาบนสาวตาบนมีลูกเคยแต่ว่าเจ็ดคนแต่ว่าจ้ะเกรดติดลูกก็คือกันว่ะเกรดเจ้าหอฮะนี่นางรจนาไปได้เจ้าหอ
มันรู้ปีนนี่หยุดแม่มยังไงเจอคู่นี่ไม่โดน เจ้าอ๋ออยู่รอบไหม
เจ้าหอนี่เป็นคนที่อยู่ไม่ล่อ แต่ว่านางรจนาเห็นรูปไปในพอตอดรูปแล้วเจ้าหออยู่ห้าม
อ่านั่นแหละ คือเจอกูเวลาตอดรูปแล้วมันฮะเจ้าอ๋อตอดรูปแล้วก็อยากเจ้าอ๋อสั่งอะไรเจ้าอ๋อสั่งอะไรเจ้าอ๋อสั่งอะไร
เจ้าหอตั้งปุ๋ยมาใส่หอ
สั่งปุ๋ยใส่หอไป เออสั่งยาฉีดยาแม่แม่กวดขันนะ หมดแล้วกูว่าว่า แม่เต็มสั่งปุ๋ยใส่หอเลย
ให้มันเจออะไรวะ
คือมึงนึกไงดีไทย คือวันนี้นี่น้องเมา
เปรี้ย
คือเจอกูเป็นเจอแต่มีความหมายมากเลย มึงเคยฟังเพลงไหมเพลงสมัยโบราณ
เพลงไหนล่ะ
ที่มันร้องว่าทุ่งเอ๋ยทุ่งรวงข้าวโอ้ อย่าเวเลยนะเรื่องครูนะ อย่าเวเลย มึงรู้ไหมว่าข้าวก็ปลูกไหน
เพลงหน้าหน้าในหน้าในหน้าในหน้า
หน้าเป็นอะไร
หน้าเป็นดิ้งเป็นดิ้ง
ฮะทีนี้พอเปิดน้ำข้าวหน้า
หน้าเป็นเตือกเป็นเตือกเป็นเตือกเต้นเจอเตือก
มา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  กูไม่เจอเถือกแต่เจอ